สวัสดีครับผมดีมห่างหายกันไปนานนะผมสำหรับการทำคลิป ซึ่งพอดีว่าผมนั้นติดธุระนิดหน่อย เอาจริงก็ไม่นิดหน่อย แล้ววันนี้ผมนั้นก็จะมารีวิว mod Mock Make จะเป็นยังไงไปดูกันเลย โดยผมนั้นจะเริ่มรีวิวอาวุธจากที่ผมชอบก่อนเลย Golden Mace โดยความสามารถของเจ้า Golden Mace นั้นจะเป็นการเรียกหนอนขึ้นมาเหมือนกับ Evoker โดยสร้าง damage อย่างต่อเนื่อง Copper Mace ถ้าใช้ในสภาพอากาศปกติก็จะไม่มีอะไร แต่ถ้าใช้ในสภาพอากาศที่ฝนตกแล้วก็จะเป็นการเรียกสายฟ้าลงมาโจมตี Blaze Mace เมื่อโจมตีจะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะไฟไปด้วย Mace ปกตินั้นเวลาโจมตีจากที่สูงนั้นจะผลักศัตรูออกไปด้วย แต่ใน mod ที่เพิ่ม Mace แบบใหม่เข้ามานั้น สามารถทำให้ม็อบที่อยู่ในรัศมีการโจมตีนั้นติดค่าสถานะของ Mace แบบต่างๆได้ด้วย อาวุธที่แรงที่สุด Netherite Mace เมื่อโจมตีจากที่สูง เจ้าตัวนี้นั้นจะทำความเสียหายให้ม็อบที่อยู่โดยรอบ โดยจะบวก damage แบบเยอะมากๆ ต่อให้ Warden จะมีถึงห้าตัว พี่แกเอาอยู่ เอพี่ครับพี่ครับ แล้วมัน craft ยังไงครับ โดยเราสามารถ craft ได้จากโต๊ะ craft เลย แล้วก็ยังมีเป็นแบบไม้ด้วยนะ แต่ว่ามันจะไม่ทนหน่อย และแบบ Netherite นั้นก็สามารถทำได้ตามปกติ และนี่ก็คือทั้งหมดของ mod mod Mock Mock เอ่อ Mock Make เออ Mock Make นะครับผม ทำไมชื่อมันอ่านยากจังวะ และถ้าหากคุณสงสัยแล้วก็ทำไมผมนั้นหายไปนานก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผม พอดีว่าผมนั้นติดเรียนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นั้นถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ